อืม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ วันนี้ยายก็มาชุบมะเขือค่ะ ซุปมะเขือแล้วก็โขลกมะเขือก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงนะคะ มือก็ตัดกล้องอีกข้างหนึ่งก็ โขกมันก็เลยสั่นจักหน่อย พริกนี่เราจะใส่พริกป่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปรุงเดี๋ยวจะมาปรุงให้ดู ปรุงค่ะ ใส่ผงนัว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ต้นหอม ใส่น้ำปลา แล้วก็ตำ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น ใส่ปลาร้านิดหนึ่ง ติดครก ไม่เป็นไร มะเขือชุบมะเขือนะคะ ชุบมะเขือแต่ ยายเอาใส่พริกป่นค่ะ อืมหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ อืม ค่ะ อืม แซ่บแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย พอดี พอดีแซ่บเวอร์ ไม่ต้องปรุงอะไร ไม่ต้องเฮ็ดเผ็ดมากหรอก เดี๋ยวมันจะปวดท้อง อืม เอาส่ำนี้พอดีนี่ ส่ำนี้พอดีเลย นี่ เห็นไหมคะ หน้าตาซุปมะเขือของคุณยายประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ใครเคยได้กินซุปมะเขือเปล่า แต่ถ้าว่าถ้ามีงาก็คั่วงาใส่นี่ โอ้ย โคตรอร่อยเลย อันนี้ก็ต้องใส่ข้าวคั่วก็หอมอยู่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วหอมอยู่ เสิร์ฟใส่จานไป อืม เสิร์ฟใส่ถ้วย อืม หมาก็กินข้าวนะ โอ้ หมาสองตัวกินข้าว อีแดง ยามค่ำๆมืดๆ ปลาเหล่าตรงนี้ก็รกจังเลย ศาลหลังบ้านค่ะ ไก่เห็นงูน้ำมันรก งูมากินไก่เปล่า หรือจอนพรก็ไม่ทราบเนาะ บ้านอายุยนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ ไปแล้วเด้อ